แบบฝึกหัดน่ารู้ ช่วงครูเป้ยสอนงาน
เด็กๆเปิดหน้าที่ 14 ค่ะ เรียนรู้คำศัพท์ที่ออกเสียงสระเอ เติมตัว A ลงในช่องสี่เหลี่ยมให้เป็นคำศัพท์ที่สมบูรณ์ แล้วเขียนคำศัพท์ เรามารู้จักคำศัพท์ตัวแรกกันเลยนะคะ รถตู้ VAN
Van, van.
กระป๋อง CAN
Can, can.
กระทะ PAN
Pan, pan.
ผู้ชาย MAN
Man, man.
เด็กๆเติมตัว A ลงในช่องสี่เหลี่ยม แล้วเขียนคำที่สมบูรณ์ในเส้นบรรทัดนะคะ ตามตัวอย่างที่คุณครูเขียนให้ดูเลยค่ะ ต่อไปนะคะ ออกเสียงคำศัพท์ แล้วโยงเส้นจับคู่คำศัพท์กับภาพที่สัมพันธ์กันค่ะ มารู้จักคำศัพท์กันเลย C A T
Cat, cat.
แปลว่าแมวค่ะ B A T
Bat, bat.
แปลว่าค้างคาวค่ะ H A T
Hat, hat.
แปลว่าหมวกค่ะ และคำสุดท้ายนะคะ R A T
Rat, rat.
แปลว่าหนูค่ะ เด็กๆลองโยงเส้นจับคู่ดูสิคะ ว่าคำศัพท์อันไหนตรงกับภาพใดเอ่ย เด็กๆเปิดหน้าที่ 15 ค่ะ เรียนรู้คำศัพท์ที่ออกเสียงสระอี ออกเสียงคำศัพท์ แล้วเขียนคำศัพท์ลงในช่องว่าง กากบาททับภาพที่มีความหมาย ตรงกับคำศัพท์ค่ะ มารู้จักคำศัพท์กันเลยนะคะ B E E
B, B.
แปลว่าผึ้งค่ะ คำต่อไปนะคะ T R E E
Tree, tree.
แปลว่าต้นไม้ค่ะ คำต่อไปนะคะ B E E F
Beef, beef.
แปลว่าเนื้อวัวค่ะ คำสุดท้ายนะคะ S H E E P
Sheep, sheep.
แปลว่าแกะค่ะ เด็กๆเขียนคำศัพท์ลงไปในช่องว่าง แล้วกากบาทตามคำแปลที่คุณครูอ่านให้ฟังนะคะ ดูตามตัวอย่างข้อที่1ได้เลยค่ะ ที่เหลือเด็กๆลองทำเองดูนะคะ เสร็จแล้วเด็กๆเปิดหน้าที่16ค่ะ เรียนรู้คำศัพท์ที่ออกเสียงสระไอ เติมตัวไอลงในช่องว่าง ออกเสียงคำศัพท์ แล้วโยงเส้นจับคู่ภาพกับคำศัพท์ที่สัมพันธ์กัน เอาละค่ะ มารู้จักคำศัพท์กันเลยนะคะ B I G
Big, big.
แปลว่าใหญ่ค่ะ คำต่อไปนะคะ W I G
Wig, wig.
แปลว่าผมปลอมค่ะ หรือวิกผมที่สวมศีรษะนะคะเด็กๆ คำต่อไปค่ะ S I X
Six, six.
แปลว่า6ค่ะ และคำสุดท้ายนะคะ P I G
Pig, pig.
แปลว่าหมูค่ะ หลังจากเรียนรู้คำศัพท์แล้วนะคะ เด็กๆเขียนตัว I ลงในช่องสี่เหลี่ยมนะคะ แล้วลองจับคู่คำศัพท์กับรูปภาพดูสิคะ ว่าอันไหนมีความสัมพันธ์กัน เด็กๆดูตัวอย่างที่คุณครูโยงเส้นให้ดูนะคะ หลังจากนั้นเด็กๆลองทำเองดูค่ะ
ช่วงครูอ้อเฉลยงาน
เฉลย หน้าที่14 เด็กๆลองตรวจของตัวเองดูสิคะ ว่าเขียนคำศัพท์ถูกต้องไหมเอ่ยเฉลย หน้าที่15 เด็กๆสามารถกากบาททับภาพและคำศัพท์ตรงกันไหมนะ ลองเช็คดูสิคะ และเฉลยหน้าสุดท้ายค่ะ หน้าที่16นะคะ เด็กๆเติมสระไอลงในช่องว่าง ถูกต้องไหมคะ แล้วลองโยงเส้นตรงกับคุณครูไหมคะ ถ้าใครตรวจไม่ทันสามารถกดหยุดคลิปวิดีโอ และเช็คคำตอบให้ถูกต้องอีกครั้งหนึ่งได้นะคะ ถ้าเด็กๆทำได้ทุกข้อเลย ส่งมาให้คุณครูดูด้วยนะคะ ครูเป้ยและครูอ้อต้องลาไปก่อนแล้วค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะเด็กๆ